ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เตรียมปากกากระดาษจดไว้ให้ดี ว่ายังไงให้สะเทือนสามโลก เปิดพิธีการไหว้ สามสิบเอ็ดภพภูมิ เสริมมงคล ขจัดอุปสรรค เคยสงสัยไหม ทำไมชีวิตเหมือนจะดีก็ไม่ได้ เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ รู้สึกติดขัดอะไรบางอย่าง ทำไมไม่ผ่านฉลุย ทั้งที่ทำมาทุกสิ่ง อะไรว่าดี ที่ไหนว่าเจ๋ง ก็กราบมาแล้วทั่วไทย แต่ก็ยังรู้สึกไม่สุด การกราบไหว้ขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องถูกที่ถูกทางและถูกคน มันถึงจะปัง คำถามคือ แล้วจะรู้ได้ยังไงเรามีบารมีสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหน สำหรับบางคนมีเซนส์ก็อาจสัมผัสได้ เมื่อไหว้ขอพรกับเทพองค์นี้แล้วดี ได้ผลสมปรารถนา แต่บางคนก็ไม่สามารถสัมผัสได้ เรื่องนี้ขอแนะนำของอาจารย์เจ้าอ้อม ผู้เชี่ยวชาญด้านการไหว้ขอพร ได้กล่าว กรรมเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าติดค้างท่านใด ผู้ใดไว้บ้าง บางคนติดค้างญาติพี่น้อง บางคนติดค้างเทวดา ทำให้จะทำอะไรก็ติดขัด แม้ว่าจะได้มา ก็ได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย การไหว้ภพภูมิเพื่อแสดงการน้อมเคารพสักการะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และถ้าจะให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกท่านทุกรูปทุกนาม ต้องทำการไหว้ทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ อันประกอบไปด้วย สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน เพื่อเป็นการน้อมสักการะบูชาทั้งสามโลก ขอขมาสิ่งที่ติดค้างและขอพร ได้รับกันทั่วหน้า ทุกภพ ทุกรูป ทุกนาม ภพภูมิต่างๆทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ คือที่เกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายในสากลโลก ประกอบไปด้วย มนุษย์หนึ่ง เทวภูมิหก รูปภูมิสิบหก อรูปภูมิสี่ อบายภูมิสี่ ซึ่งมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันกับภพภูมิทั้งหลาย สามารถเชื่อมโยงภูมิทั้งหลายกับมนุษย์ด้วยบุญ ซึ่งภพภูมิต่างๆเหล่านี้เป็นที่สถิตของเทวดาชั้นสูง พระพรหมและเหล่าทวยเทพต่างๆ ฉะนั้นการไหว้จึงมีความสำคัญมาก เพื่อให้มนุษย์และภพภูมิดำรงอยู่อย่างมีความสุข ให้เกียรติ ผูกมิตร อุปถัมภ์ค้ำจุนได้ พึ่งพากันได้ มนุษย์ที่ตายไปแล้ว เมื่อประกอบบุญมาก สะสมบุญมาก หรือน้อย ตามกำลังบุญ ก็จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆเหล่านี้ เป็นญาติของเราที่ได้ล่วงลับไป หากเสวยบุญก็ไปเป็นเทวดาอยู่ในภพภูมิ พรหมภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ เราจึงควรไหว้ภพภูมิต่างๆ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ในวันสำคัญ เปิดชีวิตใหม่ในแต่ละปี เพื่อเป็นการกล่าวภพภูมิ บอกกล่าวเทวดา หากทำสิ่งใดไม่ดี ก็จะได้ขอขมากรรมขออภัย เพื่อให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางคนติดขัดในชีวิต ก็ช่วยอุปถัมภ์ให้ชีวิตดีขึ้น การไหว้ภพภูมิจึงเป็นการเปิดทางชีวิต เปิดกิจการ เปิดการงาน เปิดทรัพย์ เปิดฤกษ์ ดวงดี ให้เราเดินทางชีวิตได้ง่ายขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยหลักการไหว้ภพภูมิ หนึ่ง ไหว้พระแม่ธรณีเป็นอันดับแรก เพื่อเป็นการเปิดทางแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ดำรงชีพ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันกระทั่งตาย พระแม่ธรณีเป็นผู้ดูแลแผ่นดิน มนุษย์ประกอบอาชีพอยู่บนผืนแผ่นดิน พระแม่ธรณีจึงเป็นประธานช่วยในการเดินทางของชีวิต ราบรื่นและมีอุปสรรคน้อยลง โดยของไหว้ก็จะมี ส้มแปดลูก กล้วยน้ำว้าหามหนึ่งหวี มะพร้าวหนึ่งลูก น้ำชาสี่แก้ว น้ำเปล่าสี่แก้ว บายสีปากชามหนึ่งคู่ พวงมาลัยดาวเรือง หรือมะลิหนึ่งพวง จากนั้นจุดธูปสามสิบสองดอก ตั้งนะโมสามจบ และกล่าวคำสักการะ โอม พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่เจ้าค่ะ สังคาตัง โลกังกะวิทู เปิดทวารบานประตู โปรดมารับส้มสุกลูกไม้ที่ลูกถวายในครั้งนี้ เมื่อรับแล้ว เสวยแล้ว โปรดให้พรลูก บอกชื่อสกุลและอธิษฐานขอพรตามปรารถนา สอง ไหว้เทวดาชั้นล่าง สิบห้าชั้นดิน การไหว้เทวดา สิบห้าชั้นดิน ช่วยสงเคราะห์ให้เรามีชีวิต มีฐานะที่มั่นคงขึ้น ประกอบกิจการ สามารถร้องขอให้เทวดา สิบห้าชั้นดิน มาช่วยส่งเสริมให้กิจการรุ่งเรืองขึ้น ของไหว้สำหรับอาหารคาวหวานที่เราชอบ ตามกำลังหนึ่งสำรับ วางไว้ที่พื้นดิน หรือตั้งบนโต๊ะเล็กๆ ที่ไม่สูงจากพื้นดินมาก จากนั้นจุดธูปสิบห้าดอก แล้วกล่าวคำสักการะ สาธุ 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 ลูกชื่อ นามสกุล อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ เป็นบุตรนาย นาง ผู้เป็นบิดามารดา ขอไหว้สำรับอาหาร ทั้งหลายเหล่านี้ ต่อเทวดา สิบห้าชั้นดิน อากาศเทวดา ญาติที่อยู่ในภพภูมิ ขอให้ท่าน จงมารับเอาเครื่องเซ่นไหว้ ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว เมื่อท่านรับแล้ว กินอิ่มแล้ว ขอให้อนุโมทนาบุญ และอวยพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี จงมีแต่ความสุข บริบูรณ์ผล ด้วยความรุ่งเรือง ทรัพย์สินงอกงาม กำไรเพิ่มพูน เงินไหลนอง ทองไหลมา โชคลาภมากมี สมหวังตลอดไป จากนั้นอธิษฐานตามปรารถนา สาม ไหว้เทวดาชั้นสูง สิบหก ชั้นฟ้า คือการไหว้เทวดาชั้นสูง เป็นการไหว้เพื่อขอความเป็นสิริมงคล เพื่อให้ท่านรับรองผลในชีวิต ไม่ว่าเราจะประกอบหน้าที่อะไร ทำกิจการอะไร องค์กรเล็กหรือใหญ่ หรือไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลส่วนตัวก็ทำได้ เทวดาชั้นสูงเป็นผู้มีฤทธิ์มาก การตั้งเครื่องไหว้เป็นเสมือนเครื่องไหว้บรรณาการ เพื่อส่งคำร้องบอกกล่าว ขอพรต่อท่าน เทวดามีหลายหน้าที่ประจำการหลายด้าน เราต้องไหว้ให้ครบทุกภพภูมิ เพื่อให้เราสามารถกระทำกิจการทำงาน เปิดทางการงานให้เจริญรุ่งเรืองง่ายขึ้น โดยของไหว้มีดังนี้ ผลไม้ห้าอย่างเก้าอย่าง ขนมหวาน หมากพลู บุหรี่ มะพร้าวน้ำหอม ไข่ต้มห้าฟองขึ้นไป ข้าวตอกดอกไม้ พวงมาลัย น้ำห้าสี น้ำเปล่า และบายสีปากชามหนึ่งคู่ หากมีกำลังให้เพิ่มบายสีเทพ และบายสีพรหม จากนั้นจุดธูปสิบหกดอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำสักการะ โอม สีสี วันนี้วันดี ฤกษ์ดี เวลาดี เป็นมหามงคลยาม เป็นฤกษ์เศรษฐี เป็นเวลารับทรัพย์ เป็นฤกษ์เทวดา เป็นฤกษ์พรหมประสิทธิ์ โลกมีนามว่า ชื่อ สกุล ขอตั้งโรงพิธี ณ บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ พร้อมเครื่องสักการะเป็นมงคล อันมีเครื่องไหว้บายสี ผลไม้โอชารส ขนมหวานนานา หมากพลูพร้อมสับ น้ำท่าบริบูรณ์ ขอสักการะ ขอท่านทั้งหลายที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ เพื่อเป็นการผูกมิตร ผูกจิตไมตรี ผูกดวงเศรษฐี เปิดทรัพย์เปิดทาง ขอเทวดาทั้งหลาย ที่มีสัมมาทิฏฐิ จงเป็นมิตรแก่ข้าพเจ้า จงอุปถัมภ์ข้าพเจ้า จงรับรองผลการงานแก่ข้าพเจ้า คำขอทั้งหลายของข้าพเจ้า จงสำเร็จ ด้วยบุญญาธิการ ส่งเสริมด้วยบุญญฤทธิเทวดา สมหวังมหาเศรษฐี ค้าขายร่ำรวย เงินทองโชคลาภไหลมาเทมา สมปรารถนา สำเร็จผลทันที ณ การบัดนี้ เมื่ออิ่มแล้ว โปรดอนุโมทนาบุญ ให้ผลศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์เห็นผลทันที ด้วยผลศีล ทาน ไม่เป็นทุกขลาภ ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ จากนั้นอธิษฐานขอพรตามปรารถนา เมื่อเสร็จพิธีครบสามขั้นตอน กรวดน้ำอุทิศบุญให้กับ สามสิบเอ็ด ภพภูมิ และสรรพสัตว์ให้มีความสุขความเจริญ ท่านใดทุกข์พ้นทุกข์ ท่านใดสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูล อาจารย์เจ้าอ้อม จันประภาพร ผู้เชี่ยวชาญด้านการไหว้ขอพร หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ